สีผนังเริ่มลอกกระเบื้องเริ่มมีรอยร้าวแปลกๆ หรืออยู่ๆยาแนวก็หลุดออกมา ถ้าใครเจอสัญญาณเหล่านี้รีบตรวจเช็ควัสดุในบ้านด่วนเลยค่ะ
อย่างแรกคือสีผนังและวอลเปเปอร์ นอกจากรอยขาดหรือหลุดร่อนแล้วเนี่ย ถ้าตรงไหนมีคราบความชื้นก็ให้รีบหาต้นตอให้เจอทันทีนะคะ เช่นน้ำซึมจากหลังคาหรือซึมจากห้องน้ำแล้วก็รีบแก้ไขทันทีค่ะ เพราะว่าจะทำให้เกิดเชื้อราได้ 2 คือกระเบื้องปูพื้นค่ะ ลองเคาะเบาๆ ถ้ามีเสียงก้องเหมือนจะเป็นโพรงข้างในนะคะ แสดงว่าการยึดเกาะเนี่ยไม่ดีเท่าไหร่และใช้ไปอีกสักพักก็อาจจะแตกทรุดตัวหรือว่าหลุดร่อนได้ ทางที่ดีก็ให้ช่างมาเปลี่ยนแผ่นที่มีปัญหาไปเลยจะดีกว่าค่ะ 3 เป็นยาแนวกระเบื้อง ถ้าเป็นห้องน้ำเนี่ยก็จะเสื่อมสภาพเร็วกว่าจุดอื่น ถ้าเริ่มเห็นว่ามีรอยแตกร่วนหรือมีคราบสกปรกสะสมเยอะ นั่นคือสัญญาณเตือนว่าถึงเวลายาแนวใหม่แล้วค่ะ 4 ก็คือฟิล์มกรองแสงนะคะ ถ้าสีเริ่มซีดจางหรือเป็นฟองอากาศ หรือไม่ค่อยกันความร้อนแล้วเนี่ยแสดงว่าฟิล์มเนี่ยใกล้หมดอายุแล้วต้องวางแผนเปลี่ยนได้แล้วค่ะ และสุดท้ายก็คือฉนวนกันความร้อนค่ะ เป็นจุดที่ตรวจสอบยากซะหน่อยนะคะ แต่สามารถสังเกตได้จากความร้อนในบ้าน ถ้าเริ่มรู้สึกว่าบ้านร้อนผิดปกติ ก็ควรจะให้ช่างมาช่วยดูว่าฉนวนเนี่ยยุบตัวหรือฟอยล์ฉีกขาดหรือเปล่า เช็คให้ดีนะคะ ก่อนที่บ้านเราจะกลายเป็นเตาอบ เพราะบ้านเป็นพื้นที่สำคัญของเราและครอบครัวมาสังเกตและดูแลบ้านของเราจะช่วยประหยัดค่าซ่อมและก็ยืดอายุบ้านของเราได้อีกนานเลยค่ะ